ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะวันนี้นะแม่กุ้งพาดีไซน์มาช้อปปิ้งที่บิ๊กซีนะคะทุกคนเนื่องจากว่าวันก่อนนะแม่กุ้งพาดีไซน์ไปเที่ยวงานฮาโลวีนนะทุกคนแล้วดีไซน์อยากได้เยลลี่ลูกตา แต่ว่า ดีไซน์ไออยู่เนาะแม่กุ้งก็เลยยังไม่ให้ซื้ออีกอย่างหนึ่งคือมันทำไมคะดีไซน์วันนั้น
แพงมาก
ใช่มันแพงนะ2ลูกราคา79 บาทนะทุกคนแต่ก็เข้าใจได้แหละว่าค่าเช่าเขาคงจะแพงเนาะเขาก็เลยขายแพงมาวันนี้แม่ก็เลยพาดีไซน์มาที่บิ๊กซีนะทุกคนมาซื้อเยลลี่ลูกตาแล้วก็เยลลี่ลูกโลกนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีหรือเปล่าแล้วราคาเท่าไหร่นะทุกคนไป ตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีแล้วนะทุกคนไปดูกันมีไหมคะ
นี่
มีใช่ไหมโอ้โหนี่นะทุกคนโซนนี้ทั้งโซนนี่คือแบบอลังการมากดีไซน์ตื่นเต้นกับโซนนี้มาก ไหนลองดูดิ โอ้โห มีแต่ เฮ้ย นี่ไง เยลลี่ลูกตา โอ้โห กี่บาทคะ
40
40 บาท โอ้โห2 ลูก40 บาทนะ1 ลูก 20กาดฝรั่งกี่บาทคะ
กับฝรั่งขายถูกสุด 35
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไง อะ เยลลี่ลูกโลกมีไหมดูดิ
ไม่มี
ไม่มีนะทุกคน มีแต่เยลลี่ลูกตานะ เอาไหมคะ
เอา
แม่อนุญาตให้ซื้อแต่ว่ายังไม่ให้กินนะคะ เพราะว่าหนูยังไออยู่โอเคไหม
ไม่โอเค
<laughs> ก็ซื้อไปไว้ก่อนไงลูก เดี๋ยวพอหายไอก็ค่อยกิน ดีกว่าไม่ได้กินนะ นี่นี่นี่ดีไซน์ มันเป็นลายฮาโลวีน ดูดิ ดูดิเป็นหัวกะโหลกอ่ะ อันนี้เป็นแบบนี้ นี่ดีไซน์มีลายฟักทองแบบนี้ด้วย <laughs> เหมาะกับฮาโลวีนมาก เฮ้ยดีไซน์อันนี้อะไรเอ่ยดีไซน์มาดูนี่
เดคูล่า
ใช่แล้วเดคูล่า นี่อันนี้เป็นแบบลูกเดียวนะ ลูกเดียวก็เป็นลายแมงมุมแบบนี้ นี่ต้อนรับฮาโลวีน นี่ อันนี้นะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เยลลี่ลูกตามาแล้วนะ ไหนดีไซน์เลือกอะไรมาบ้างคะเอามากี่แบบ
เอามา3แบบ
3 แบบไหนดูดิ นี่
เอ้ย
เอ้ยไหน โอ้โห นี่เอามาทั้ง3แบบเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อของอย่างอื่นเพิ่มกันนะคะทุกคนไป โอ้โห มาล็อกนี้จะซื้ออะไรคะ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต โอ้โห ไหนโยเกิร์ตไหนเอ่ย นี่ไง เอาแบบไหนถ้วยเล็กถ้วยใหญ่
ก็อยาก
ถ้วยใหญ่ โอ้โห เป็นแพ็คเลยเหรอ
ใช่
กี่ถ้วยคะเนี่ย
10
โอเคปะ นี่เมื่อกี้แม่ไปซื้อกาแฟมานะทุกคน ต่อไปไปล็อกนู้นผลไม้ อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่เลยโอ้โหนี่เต็มถุงเลยนะทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ